คดีที่เราจะเล่าในวันนี้คือ จุดจบของเศรษฐีชรานักรักที่สิ้นใจตายด้วยน้ำมือของภรรยาสาว เรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมเขาถึงฆ่าสามี ในวันนี้เรื่องเล่าเราจะเล่าให้คุณฟังเองค่ะ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง ขอบคุณค่ะ วันที่ 28 เมษายน ปี 2021 ตำรวจญี่ปุ่นได้ทำการจับกุมซากิยูโดะ อายุ 25 ปี หลังพบหลักฐานว่าเธอได้ฆาตกรรมสามี นายโคสุเกะโนซากิ ซึ่งเสียชีวิตลงด้วยวัย 75 ปี ด้วยการหยอดยาเสพติดลงไปในแก้วที่เขาดื่ม จนมีอาการยาเสพติดเกินขนาด โนซากิเองเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะเสือผู้หญิง เขาเขียนหนังสือโมว่าชีวิตรักของตัวเองนั้นผ่านผู้หญิงมาไม่ต่ำกว่า 4,000 คน โดยปกติโนซากิเองแต่งงานกับโซดะเมื่อ 3 ปีก่อน คือปี 2018 ขณะที่เจ้าสาวอายุเพียง 22 ปี อายุน้อยกว่าเจ้าบ่าว 55 ปี ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาว่าเจ้าสาวแต่งงานหวังทรัพย์สมบัติเขาแน่นอน แต่โนซากิออกมาปฏิเสธพร้อมกับย้ำว่า นี่คือการแต่งงานด้วยความลับอย่างแท้จริง 8 เดือนของการแต่งงาน เจ้าบ่าวก็เสียชีวิตลงอย่างมีปริศนา โนซากิไม่ใช่เศรษฐีธรรมดาในญี่ปุ่น เขามีบ้านแมนชั่นหรูในโตเกียว หลายแห่งมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เดินทางไปเที่ยวรอบโลก เขามาจากครอบครัวที่ยากจน ต้องออกจากโรงเรียนทำมาหากิน เริ่มต้นด้วยการเป็นเซลแมน ไปเคาะประตูตามบ้านขายของ หลายอย่าง ทั้งถุงยางอนามัย เหล้า เศษชิ้นส่วนโลหะ จนกระทั่งมีทุนรอน ก็นำไปลงทุนทำธุรกิจที่โตเกียว ก่อตั้งบริษัทขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดูแลอสังหาริมทรัพย์จนร่ำรวยในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม ในตัวโนซากินั้นไม่เป็นที่รู้จักในสังคมญี่ปุ่นมากนัก จนเมื่อเขาตีพิมพ์ในหนังสือชีวประวัติของตัวเอง ในปีค.ศ. 2016 ชื่อเสียงของเขาก็โด่งดังขึ้นมาทันที เขาบอกเคล็ดลับในการทำงานว่า ที่ขยันขันแข็งเรื่องธุรกิจจนร่ำรวยนั้น ก็มีไว้เพื่อดึงดูดสาวๆเท่านั้นเอง และไม่เคยรู้สึกผิดกับความต้องการนี้ด้วย ในหนังสือชีวประวัติเล่มแรกนั้น โนซากิบอกเคล็ดลับการจีบสาวแบบใช้เงินฟาดได้อย่างละเอียดว่า ผู้หญิงในสเปคของเขาจะต้องตัวสูง ยั่วยวน มีออร่าแบบความสง่างาม เปล่งปลั่ง และมีรูปร่างที่ดูดี พอเขาเห็นผู้หญิงที่ตรงใจแล้ว ก็จะเดินเข้าไปหาและถามว่าไปเที่ยวกันไหม หรือไม่ก็มีอะไรกับเขาไหม ช่างเป็นประโยคที่น่าพิลึก แต่โนสกิ ก็ไม่ได้ถามจากปากเปล่า แต่มีการยื่นเงิน 400,000 ถ้าหญิงสาวคนนั้นตอบตกลง ก็จะได้เงินนี้ไปทันที ชีวิตของโนสกินั้นถือว่าล้มเหลวในเรื่องแต่งงานอย่างมาก เพราะเขาหย่ามาถึง2ครั้ง ไม่มีลูกสืบสกุล เขาโดนผู้หญิงหลอก ขโมยทรัพย์สินไปขายถึง2ครั้ง ดังนั้นช่วงเวลาที่ตีพิมพ์หนังสือ โนสกิจึงเป็นโสด มีเพียงสุนัขที่ชื่ออีฟที่เป็นเพื่อนของเขาและลูกข้างกาย ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ชื่อเสียงของโนสกิถูกกระพือไปเป็นสื่อมวลชน สาวๆจำนวนหนึ่งต่างหันมามองเศรษฐีชราด้วยความสนใจในทันที แต่กลับเป็นหญิงสาววัยเพียง 22 ปีที่สามารถคว้าหัวใจของเขาได้มาครอบครอง ตามเรื่องเล่าของโนสกิ ซึ่งถูกตีพิมพ์ในหนังสือชีวประวัติเล่มที่2 ที่ออกมาในปี 2018 ซึ่งเป็นปีที่เขาแต่งงานและเสียชีวิต ชายชราบอกว่าเจอกับเจ้าสาววัย 21 ปีที่สนามบินโตเกียว ตอนฤดูใบไม้ร่วงปีค.ศ. 2017 พันที่เจอหน้าเขาก็ประทับใจ เราเรียกความสนใจจากผู้หญิงทันที โดยการแกล้งเป็นลมใส่ให้หญิงสาวแสดงความเป็นคนดีช่วยประคองเขา หลังจากนั้นบทสนทนาก็เริ่มขึ้น ความสัมพันธ์ก่อเกิดความรักจนนำไปสู่การแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ ปีค.ศ. 2018 โดยหนังสือชีวประวัติของตัวเองเล่ม2 โนสกิบอกว่าอยากตายตอนมีอะไรกับซูดะ มากที่สุด และหากเขาตายตอนนั้นแล้วไปสวรรค์ เขาจะรู้สึกดีมาก เพราะหญิงสาวสวยสุดที่บอกว่า ป๋าเลือกจะตายแบบนี้ หนูก็จะได้ขึ้นสวรรค์กับป๋าด้วยค่ะ อย่างไรก็ดี พยานหลายคนยืนยันว่า การเจอกันทั้งคู่นั้นไม่ได้โรแมนติกเหมือนที่เขียนไว้ในหนังสือแน่นอน แต่มาจากการมีพ่อสื่อจัดให้ทั้งสองมาพบกัน โดยโนสกิเสนอให้เงินเดือนให้ซูดะ 10,000 US ดอลลาร์ มีที่พักอย่างดี หรูหรา นั่นทำให้หญิงสาวยอมตกลงมาคบกับเขาทันที การแต่งงานเกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้มีการขุดคุยเรื่องของซูดะ พวกเขาพบว่าเธอเกิดที่ฮอกไกโดมาจากครอบครัวชนชั้นกลางธรรมดา เพื่อนๆบอกว่าตอนม.ต้น เธอเป็นเด็กขี้อายไม่โดดเด่น ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมังงะเสียมากกว่า ไม่สนใจกีฬาหรือการเรียน ชีวิตของเธอเมื่อก้าวไปสู่ม.ปลาย ซูดะเริ่มใส่แบบแบรนด์เนม โดยเฉพาะพวกของจากแบรนด์เนมชาแนลซึ่งแพงเกินกว่าที่นักเรียนญี่ปุ่นจะหาซื้อมาได้ แต่ซูดะก็มีอย่างอลังการงานสร้างเลยทีเดียว หลังจากจบม.ปลาย เธอก็เรียนต่อสถาบันเสริมความงาม โดยทำงานเป็นโสเภณีตอนกลางคืน แถมยังแสดงหนังผู้ใหญ่หรือหนังโป๊ญี่ปุ่นด้วย ในช่วงนั้นเธอหลงรักผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานในบาร์โฮส ก่อนจะย้ายตามกันออกมาที่โตเกียว เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีและมีสีสันกว่า ที่โตเกียว ซูดะทำงานในบาร์โฮสบริการผู้ชาย และไปเล่นหนังโป๊เป็นรายได้เสริม ตอนที่ได้พบกับโนสกิ เธอบอกเขาว่าทำงานเป็นนางแบบสำหรับซูดะนั้น เธอเสพติดการใช้ชีวิตหรูอย่างบ้าคลั่ง บ้าแบรนด์เนมอย่างมาก มากเกินกว่ารายได้ของเธอ ที่จะหาซื้อของพวกนั้นมาได้ ดังนั้นโนสกิคือบุคคลที่เธอต้องการอยู่พอดี เมื่อเขาเสนอเงินให้ เธอก็พร้อมจะสนอง ทั้งสองอยู่ด้วยกัน อย่างสงบสุข สมการแต่งงานครั้งนี้ แม้ว่าครอบครัวของซูดะก็ไม่มีใครรู้มาก่อน โดยเธอแจ้งว่ามาทำงานช่วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ตัวโนสกินั้นหลงใหลผิวพรรณของซูดะที่ดูขาวแถมยังอายุน้อย แบบนี้ยิ่งถูกใจเขายิ่งนัก เขาเล่าในหนังสือชีวประวัติของตัวเองเล่มที่2ว่า เราตกลงจะมีอะไรกันอย่างน้อยวันละ3ครั้ง โดยตัวชายชราเองยังแข็งแรงดีไม่ต้องพึ่งยาบำรุงให้นกเขาขันด้วย โนสกิยืนยันว่าตัวเองนั้นเตะปี๊บดังสนั่นได้แบบสบายๆ ด้านซูดะเองก็สุขใจ นี่คือชายที่มีทรัพย์สินถึง 45 ล้านดอลลาร์ และสามารถพาเธอไปเที่ยวที่ไหนก็ได้รอบโลก ปรนเปรอของแบรนด์เนมอย่างเต็มที่ แต่หลังจากแต่งงานได้3เดือน อีฟสุดที่รัก เป็นสุนัขตัวโปรดของโนสกิก็เสียชีวิตลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทำให้โนสกิเสียใจมาก เขาจัดงานศพให้อีฟอย่างอลังการ สมฐานะของหมามหาเศรษฐี โดยอีฟมีอาการป่วยและขาดใจตายในอ้อมกอดของโนสกิเอง ความเสียใจทำให้โนสกิที่มีต่ออีฟนั้นท่วมท้นอย่างมาก เขาวางแผนจัดงานอย่างละเอียด และใช้ทุ่มใช้เงิน โดยมีการเชิญพระมาสวดให้วิญญาณของอีฟสู่สุคติอีกด้วย โดยรายละเอียดการเตรียมงาน 18 วันหลังจากที่อีฟจากไป ในวันที่ 24 พฤษภาคม ปีค.ศ. 2018 โนสกิเสียชีวิตลงบนเตียงนอน แพทย์ระบุว่าเขาตายจากการเสพยาเสพติดเกินขนาด ตำรวจญี่ปุ่นสนใจการเสียชีวิตของโนสกิขึ้นมาทันที พวกเขาตรวจหาสารเสพติดในตัว พบว่าสารเสพติดที่เป็นองค์ประกอบสำคัญคือ ยาบ้าและยาไอซ์ แต่ตัวศพของโนสกิไม่พบร่องรอยการเสพสารเสพติด รอยฉีดคาดว่ายานั้นน่าจะเข้าไปในผ่านการดื่ม ซึ่งแทบไม่มีนักเล่นยาใช้วิธีนี้เลย เมื่อตรวจจากกล้องวงจรปิดในบ้านพักพบว่า คนที่เข้ามาในบ้านคือภรรยาสาวของเขา และแม่บ้านที่ทำงานกับโนสกิมามากกว่า 30 ปี นักสืบเช็คประวัติของโนสกิ เขาชอบเรื่องเซ็ก แต่ไม่เคยมีประวัติใช้สารเสพติด ประเด็นเรื่องฆ่าตัวตายก็ตัดไป เพราะตอนนั้นโนสกิกำลังเสียใจที่อีฟจากไป มุ่งมั่นจะจัดงานศพให้สุนัขสุดที่รักอย่างยิ่งใหญ่ ดังนั้นข้อสรุปของเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ใช่การฆ่าตัวตายแบบธรรมชาติ แต่คือการฆาตกรรม ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ไม่ใช่ใคร นอกจากภรรยาสาวม่ายวัย 22 ปี กับแม่บ้านชรา มีทฤษฎีว่าทั้งสองอาจจะร่วมมือกันเพื่อหวังฮุบสมบัติโนสกิ โดยทางแม่บ้านเคยพูดกับเพื่อนว่า ผู้ตายจะมอบเงินให้หลายสิบล้านเยน หากเขาต้องเสียชีวิตลงก่อน เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแม่บ้านมาสอบปากคำ แล้วก็ปล่อยตัว เมื่อไล่เรียงพยานที่เกิดเหตุ ตำรวจพบว่าซูโดะต่างหากที่ใกล้ชิดกับผู้ตายมากที่สุด โดยเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย และเป็นคนแรกที่พบศพเช่นเดียวกัน แถมระหว่างทางงานศพโนสกิแขกที่มาร่วมงานต่างขมวดคิ้วกับพฤติกรรมของภรรยาม่าย เพราะระหว่างทำพิธีไม่มีร่องรอยของน้ำตาแห่งความเสียใจเลย แถมยังนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือ หัวเราะในงานอีกด้วย แต่ไม่มีหลักฐานชี้ชัด ก็ยากที่จะตั้งข้อหาได้ อย่างไรก็ดี ตำรวจทำงานในคดีนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ปล่อยทิ้ง พวกเขาสงสัยการตายของอีฟว่าอาจจะถูกวางยาแบบที่โนสกิโดน จึงพยายามเอาศพสุนัขมาตรวจพิสูจน์หาสารเสพติด น่าเสียดายกว่าจะได้ศพของอีฟมา อีฟถูกฝังนานไปจึงยากที่จะพิสูจน์ หรือตรวจหาสารเสพติดได้ ระหว่างนั้นสมบัติทุกอย่างของโนสกิได้กลายเป็นของซูโดะโดยทันที รวมถึงบริษัทด้วย เธอไม่ยุ่งกับงานบริหาร แต่กลับถอนเงินจำนวนมากมหาศาลของบริษัทเข้ากระเป๋าตัวเอง และเดินทางไปรอบโลก กินหรูหราโพสต์อินสตาแกรมบ่อยๆ การสืบสวนของเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดถี่ถ้วนกว่า 3 ปีเป็นผล เมื่อพบหลักฐานว่าตัวซูโดะมีประวัติการใช้มือถือติดต่อพ่อค้ายาเสพติด เมื่อเช็คข้อมูลโทรศัพท์ก็พบว่าซูโดะกับพ่อค้ายาเสพติดคนนี้อยู่จุดเดียวกัน คาดว่าน่าจะเป็นการซื้อขายยา แถมเป็นยาเดียวกันกับที่ตรงในศพของโนซากิ สันนิษฐานว่าเธอเอายาที่ซื้อมาลองกับอีฟก่อน เพื่อดูว่าได้ผลหรือไม่ จากนั้นก็ไปวางให้โนซากิ ผ่านทางมาดื่มเครื่องดื่ม ทันทีที่ตำรวจยังพบว่า เอาเข้าจริงโนซากิมีความคิดจะหย่ากับซูโดะ โดยเนื่องจากไม่พอใจที่เธอไม่ยอมย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างจังหวัด แต่จะอยู่ในแมนชั่นหรูในโตเกียว เจ้าหน้าที่พบหลักฐานการหย่าในที่พักของโนซากิ แถมยังพบคราบยาตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และในเครื่องดูดฝุ่น แถมยังพบบริษัทของโนซากิ โดนฟ้องร้องถอนเงินไปใช้เรื่องส่วนตัวอย่างไม่ถูกกฎหมายด้วย สำหรับซูโดะเองวางแผนจะเดินทางออกจากญี่ปุ่นไปดูไบ เพราะโควิด -19 ทำให้ไปไหนไม่ได้ และในที่สุดตำรวจก็จับกุมเขาในข้อหาฆาตกรรมสามีตัวเอง โดยเธอนิ่งเงียบไม่ยอมให้การใดๆแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสิ้น คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่นอย่างมาก ในช่วงตอนที่โนซากิตายใหม่ๆ ตอนที่ซูโดะโดนจับสำหรับทรัพย์สินของโนซากินั้น หากซูโดะถูกตัดสินว่าผิด เธอจะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของสามีทันที ซึ่งความประสงค์ของโนซากิ เขาจะมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้กับชุมชนท้องถิ่นที่บ้านเกิดของเขา ท่ามกลางการคัดค้านของญาติที่แย้งว่า ความประสงค์นี้ของโนซากิอาจทำไปตอนที่ไม่มีสติ พร้อมก็เป็นไปได้ ดังนั้นควรพิจารณาอย่างละเอียด ทางญาติอยากจะมีเอี่ยวในทรัพย์สินด้วยแน่นอน ด้านซูโดะนั้น สาเหตุที่เธอลงมือก่อเหตุไม่ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่คาดว่าโนซากิไม่พอใจและอยากจะหย่ากับเธอ นั่นทำให้เธอตกกระป๋อง จะไม่มีเงินใช้ปรนเปรออีกต่อไป ถ้าหากว่าเขาหย่ากับเธอ ดังนั้นจึงเป็นแรงจูงใจอย่างดีในการก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ นักรักตัวยงปิดฉากเพราะผู้หญิงอย่างเศร้าสร้อย เมื่อข่าวการจับกุมเกิดขึ้น สื่อก็ได้ไปขุดคำพูดของโนซากิ ตอนจะแต่งงานที่มาอ่าน ตอนนี้แล้วก็ดูขมขื่นอย่างมาก ผมขอแสดงความเสียใจกับคนที่เชื่อเป็นจำนวนมากว่าการแต่งงานของผมในครั้งนี้ จะจบลงที่ความล้มเหลว ผมมั่นใจได้เลยว่าในชีวิตของผมจะมีแต่ความสุข ซูโดะจะเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายของผม ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคดีเศรษฐีชรานักรัก คือสิ้นใจตายด้วยน้ำมือภรรยาสาว และเช่นเคยค่ะ เนื่องจากคดีนี้ทางช่องได้ค้นหาจากเว็บข่าวต่างๆ บางคำพูดอาจจะออกเสียงผิด ไม่ถูกต้องประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ ท่านสามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ใต้คลิปนะคะ และเพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ